หนุ่มกรรชัย บดขยี้ แจ็คแปปโฮ เอาตีนปิดมือถือ ไม่ต่างกับเอาตีนลูบหน้าตัวเอง จากกรณีที่มีดราม่าแจ็คแปปโฮกับการเหยียบโต๊ะอาหารที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงว่าคนอื่นก็ทำ และขอถามกลับคนที่ด่าว่า เคยทำความดีไหม ซึ่งต่อมาทางร้านก็ได้มีคำสั่งปิดร้าน เปลี่ยนบาร์โต๊ะใหม่ทั้งหมด โดยล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 เที่ยงวันทันเหตุการณ์รายงานว่า หลังจากที่แจ็คแปปโฮชี้แจงดราม่าในตอนท้ายคลิป แจ็คแปปโฮมีการยกเท้าปิดโทรศัพท์ ซึ่งทำให้เห็นเท้าของเจ้าตัวชัดมาก โดยเจ้าตัวพูดว่า โทรศัพท์กูใช้ตีนกดได้เปล่า กูต้องขอหรือเปล่า กูต้องขอไหม กูจะมีมารยาทไหม จบละ กูกดละ ด้านหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการข่าวก็แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่า พี่ตอบแทนคนดูแล้วกันนะแจ็คนะ อย่าโกรธพี่นะแจ็ค แจ็คเอาตีนปิดโทรศัพท์ตัวเองไม่มีใครโกรธ แต่ถ้าปิดโทรศัพท์พี่ก็ต้องโดนกลับไปเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันครับ เอาเท้าลูบหน้าตัวเองไม่มีใครว่า แต่ถ้าลูบหน้าคนอื่นก็ต้องโดน เป็นเรื่องปกติ ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยได้ยกมือไหว้พร้อมกับพูดว่า ขอโทษนะแจ็ค พี่เป็นคนไม่มีแสงในตัว พี่อยากมีแสง พี่ขอพูดข่าวนี้หน่อยนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ